ตั้งคำถามว่าเอ๊ะหนังเรื่องนี้เนาะเขาจะเจาะตลาดกลุ่มไหนนะครับ
กลุ่มคนดูเขาอยู่ที่ไหนและใครคือคนดูของเขานะครับ
การวางตัวของภาพยนตร์เรื่องนี้ในตลาดไทยที่ปัจจุบันนี้เป็นอย่างนี้นะครับเกิดเป็นตั้งคำถามว่าเอ๊ะหนังเรื่องนี้เนาะเขาจะเจาะตลาดกลุ่มไหนนะครับ
ผมต้องชื่นชมก่อนเลยว่า The Stone พระแท้คนเก๊เนี่ยต้องบอกว่าค่ายจังก้าละกันหรือว่าค่ายที่ทำการตลาดให้สิ่งนี้กลุ่มคนดูเขาอยู่ที่ไหนและใครคือคนดูของเขานะครับจริงๆเนี่ยในหนังเรื่องนี้มันคือเจาะคนดูหลายกลุ่มมันค่อนข้างจะแมสแต่หลักๆครับกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดของเขาคือคนชอบพระครับกลุ่มคนชอบพระเครื่องนะครับและกลุ่มวัยรุ่นที่ชื่นชอบพระเครื่องทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับคือผมอะคิดอย่างเงี้ยผมมีข้อพิสูจน์ทฤษฎีของผมตรงที่ว่าวันนี้ที่ดูในโรงหนังอะโอ้โหกูรู้ว่าเดินงานพระเครื่องเอ็กโปกูเดินไปนะบอกเลยถ้ามีผู้ก่อการร้ายกราดยิงเข้ามาในโรงนะไม่มีใครตายหรอกนกยกเว้นกูเนี่ยไม่ห้อยพระไงมานึกว่าเสื้อเกาะนึกว่าเกาะเคฟล่าออกจากโรงอ่ะโอ้โหกูนึกว่ากรุแตกอ่ะ
อืม
<laughs> คือจะไม่ให้รู้ได้ไงอ่ะใช่ป่ะคือการที่เรารู้ว่าหนังของเรามันสื่อสารกับคนถูกกลุ่มไหมอ่ะก็ต้องดูว่าคนที่เราสื่อสารมาดูหรือเปล่าซึ่งยืนยันครับเต็มโรงเลยเนี่ยคือนั่นแปลว่าหนังเรื่องนี้เขาสื่อสารการตลาด branding เขาถูกกลุ่มละนั่นคือคนชอบพระเครื่องก็จะเป็นวัยผู้ใหญ่คือแบบในโรงผมนะแบบมีแฟนฮิวโก้มีโอ้โหแฟนพระเครื่องจังหวะพระนี่ก็แบบเฮ้ยองค์นั้นองค์นั้นองค์นั้นผมแบบผมก็ตลกดีนะเออมันก็น่ารักดีแต่ในใจเฮ้ยมึงเงียบดีกูจะดูหนัง <laughs> คือผมก็เองก็ประทับใจที่ว่าเฮ้ยหนังเนี้ยมันทำงานมันทำงานจริงๆกับคนดูที่ชอบนะครับในพระเครื่องโอ้ลุงนะเฮ้ยนี่องค์นี้พระรุ่นนี้รุ่นนี้วัดนี้แม่งกระเดากันใหญ่ไอ้แฟนฮิวโก้เห็นฮิวโก้ร้องเพลงนั่งร้องเพลงอยู่
ร้องเลยเหรอ
ร้องเลยกูแบบโอ้ยเชี่ยแม่งมันก็เป็น
<laughs>
experience ในการดูนะวางโต๊ะเรียงอ่ะขายกันได้เลยนะตรงนั้นนะรับเช่ากันเลย
อืม
คือคือมันสื่อสารจริงแล้วถามว่าโอเคกลุ่มแรกนะครับคือกลุ่มที่ชอบพระเครื่องนะครับเป็นวัยตั้งแต่ช่วงสี่สิบปีขึ้นไปเนี่ยอยู่อยู่เนี่ยอยู่เต็มโรงเลยแบบทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงมีเต็มลองลงมานะครับจริงๆตัวละครในเรื่องเนี่ยเป็นคือการ represent นะฮะกลุ่มคนดูเขาทั้งหมดเลยตัวละครตัวหลักของเรื่องเนี่ยคือคนทั่วไปที่อยากมาดูนักแสดงแหละไม่ได้รู้จักพระเครื่องเดินเข้ามางงๆไม่รู้อะไรนะครับตัวละครของคุณเซียนหมวยเนี่ยคือวัยรุ่นหน้าใหม่ละที่เข้าวงการพระเครื่องที่สนใจในตัวพระเครื่องต่างๆเช่นแบบว่าผู้หญิงที่เริ่มเข้าวงการพระเครื่องหรืออย่างตัวฝั่งพี่เล็กคิวโก้นี่ก็เนี่ยเนี่ยพวกเซตนั่นอะพวกสี่สิบอัพเลยพี่จ่ายก็พวกวัยรุ่นๆแบบยี่สิบกลางๆสามสิบที่แบบประทับใจในผลงานเขาหรือพวกเด็กรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยคือการที่ให้ตัวละครนำสองตัวเป็นคนรุ่นใหม่เพราะว่าเขาต้องดึงฐานแฟนแบบคนดูอะมาไว้แล้วทุกคนตรงนี้มีฐานคนดูหมดเลยนี่คือสิ่งที่ เอ่อเขานำมาถึงแล้วการตลาดเขาเนี่ยเขาไม่ทำโฆษณาเลยครับไม่มีโฆษณาแบบสักตัวเลยแต่เขาทำเป็นคอนเทนต์ครับเขาทำเป็นคอนเทนต์ลง TikTok ไปทำคอนเทนต์กับพระเซียนพระต่างๆที่อยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะเอ็มหัดเทพพี่ไดพี่บอยเขาไปอยู่นู่นเลยไปพันทิปไปเดินเนี่ยผมคิดว่าวันที่ออกกองนักแสดงก็ไปเนี่ยไปเดินทำคอนเทนต์กับพวกเนี้ยมันทำให้คนดูที่ดูพระเครื่องเนี่ยคอนเทนต์พระเครื่องอยู่ในไหนฮะ ไม่ได้อยู่ใน YouTube นะอยู่ใน TikTok อยู่ใน Facebook Reel อะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะพวกคลิปต่างๆมันอยู่ใน
อืม
TikTok เพราะฉะนั้นแล้วเขาอ่ะลงไปลุยในตลาดนั้นคนดูเขาอ่ะก็อยู่ใน TikTok เขาก็เห็นโฆษณาเห็นเอ้ย เดอะสโตนพระแท้คนเก๊เห็นนักแสดงมาอะไรอย่างเงี้ยคนก็อยากดูคนก็แบบเฮ้ยปักหมุดรอเลยเนี่ยเดี๋ยววันนี้หนังเรื่องนี้เข้ากูจะเข้าไปดูซึ่งเป็นอย่างนั้นจริงๆคือ คนแน่นโรงนะครับผมก็เช็ครอบอื่นว่าคนก็เต็มโรงจริงๆในขณะเดียวกันเนี่ยผม พาดพิงหน่อยละกันภาพยนตร์ไทยอีกเรื่องที่เข้าชนกันในวันเวลาเดียวกันเนี่ยฮาลาบาลานะครับคือ ผมรู้สึกว่าโอ้โห การตลาดยังเป็นแบบเก่าไปนิดนึงนะการสื่อสารกับผู้บริโภคสมัยเนี้ยถ้าเป็นโฆษณาเนี่ยน้อยอ่ะน้อยที่คนจะดูแล้วหรือการที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอาผู้เชี่ยวชาญมานั่งพูดอ่ะเป็นผู้กำกับเป็นโปรดิวเซอร์คนดูไม่สนิทคนดูไม่รู้จักนะครับแต่ถ้าเป็นอินฟลูเอนเซอร์เฮ้ยคนดูรู้จักคนดูเขาดูดูทุกวันเขาดูช่องของพวกนี้ทุกวันนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วไม่ไม่แปลกเลยที่แบบว่าเขาจะแบบรู้สึกสนิทกับหนังเรื่องนี้มากกว่าการที่เป็นโฆษณาซึ่งผมคิดว่ามีส่วนและมีส่วน มากๆก็เป็นอย่างที่ผมคิดคือฮาลาบาลาเนี่ยผมเช็คว่าผมไม่มีคนดูเลยหนึ่งคนอะ
โอ้ ว้าว
นอกนอกจากที่เขาจองให้เจ้าที่สี่คนก็ไม่มีแล้วคือคือผมอะผมไม่ได้อยากโจมตีพูดหรืออะไรนะแต่ว่าผมก็เป็นการแชร์ความคิดเห็นละกันเพราะว่าจริงๆแล้วค่ายที่ทำฮาลาบาลาผมเชียร์นะผมอ่านโพสต์เขาทุกวันแหละ ผมชอบอ่านข่าวชอบเกร็ดความรู้ซึ่งเขาให้ได้ดีมากนะครับทีนี้เนี่ยพอ The Stone เนี่ย เอ่อหนึ่งคือตัวคอนเทนต์เนี่ยมันได้มันคอนเทนต์มันแบบ
อืม
มันอยู่ในตลาดอะใช่แล้วคนรู้จักอะพระพระเครื่องอะถึงไม่เคยเล่นไม่เคยดูแต่ผมพูดพระเครื่องทุกคนก็ต้องรู้จักว่าโอ้โหพระเครื่องอะประเทศไทยอะใช่ไหมเออแต่ฮาลาบาลามันเป็นอะไรที่แบบมันไกลเรา ไกลเราไปแบบ เกินไปมากๆจนเรารู้สึกว่า เราไม่ได้สนใจ ขนาดนั้นการตลาดที่ มันเป็นการโฆษณาหาผู้กำกับเป็นสมาเป็นนายกสมาคมผู้กำกับเลยเป็นนักเขียนบท มีชื่อเลยแต่คนดูอย่างเราเรารู้จักหรือเปล่าใช่แม้แม้กระทั่งคนทำหนังบางคนก็ยังไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำผมรู้สึกว่าเออมันไม่แปลกเลยที่แบบไม่รู้สึกอยากดูขนาดนั้น นะฮะ แต่ The Stone เนี่ยผมว่า มันได้เสียงส่วนใหญ่ไปแล้วเป็นกำลังใจให้ต่อไปครับสำหรับฮาลาบาลานะก็อยากให้หนังมีความหลากหลายแต่คิดว่าผมผมคิดว่าคงจะเข้าไปดูแหละมีเอ็มพาร์ทว่างๆอาจจะมานั่ง เขียนมานั่งทำอะไรสักหน่อยละกันนะครับ
ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรา Filmwafer หนังอร่อยย่อยง่าย พิมพ์ว่าฟิล์มติดกับเวเฟอร์ไม่มีเว้นวรรคนะครับ